โอเค เรามาลงตรงนี้ครับ ต่อไปเดี๋ยวเราลองเดิน หา แลกเงินแล้วก็ซื้อซิมกันนะครับ สบายดี พอดีจะมาดูซิมอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวมาดูซิมนะครับ ขอถามนะครับ มีสถานที่แลกเงินไหมครับ พอดีผมไม่ได้แลกเงินไทยมา
แลกเท่าไหร่
10,000 เงินไทย
1 บาทเหรอ
10,000 บาทไทย ถ้าได้ไม่ถึงก็ไม่เป็นไร
ตอนนี้ยังมัน ปิดเบิ่งตามเลท ตอนนี้จะเป็นซิม
ราคา อันนี้
ซิม20,000อยู่กี่วัน
วันถึงวันพฤหัสวันที่5 วันไหม
อืมนั่นน่ะ
จันทร์อังคารพุธพฤหัส4
2 กิก
วัน 5 วัน
เอาตัวนี้เบาะ2 กิก 5 วัน
2 กิก 5 วัน
เรทอยู่ที่28
แรกวะ
บาทละ28
แม่น
200,000 280,000
1,000 บาทก็280,000
1,000 บาท
10,000ก็อยู่ที่2,800,000
เออ ใช่ คิดง่ายๆ
เอาตัวนี้แมันบ่
<laughs> จะเอา2 กิก 5 วันจ้ะ
เดี๋ยวขอโทรศัพท์
ก็โทรศัพท์ เอาวันนี้ก็ได้ ตอนนี้มาแลกเงินแล้วก็มาซื้อ ซิมเน็ตนะครับ ก็ ถ้าใครจะมาก็มาแลกเงินแล้วก็มา ซื้อซิมที่ร้านนี้ได้นะครับ เป็นนะฮะจำหน่ายทั้งอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือแบตเตอรี่ที่ชาร์จ รับซ่อมอุปกรณ์ด้วยนะครับ ตรงนี้ ที่วังเวียง ตรงนี้อัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ 280 นะครับ 800,000 บาท แต่ตอนนี้เจ้าของร้านกำลังสมัครเน็ตให้อยู่นะครับ ขอบใจจ้า เสร็จเรียบร้อยครับเราก็ได้ซิมเน็ต แล้วเรียบร้อย2กิกใช้ได้จำนวน5วัน ราคา 30,000 กีบนะครับทั้งซิมแล้วก็เน็ต5วัน เมื่อกี้แลกเงินอยู่ที่ บาทละ280นะครับผมก็ถือว่าได้ในราคาที่โออยู่เนาะ เดี๋ยวผมใช้เครื่องคิดเลขนะครับ ผมจำไม่ค่อยได้ไง เดี๋ยวใช้เครื่องคิดเลขนะฮะว่า 30,000 กีบ นะครับ 30,000 กีบ 30,000 กีบหารด้วย280ก็รวมทั้งซิม รวมทั้งชั่วโมงอินเทอร์เน็ตก็อยู่ที่107 บาท นะครับ ผู้สาวลาวครับ งาม ก็เดี๋ยวเราเดินหาห้องพักอันนี้เดี๋ยวผมจะไปเดินหาห้องพักแถวแถว ใกล้ๆริมแม่น้ำ แล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นๆแล้วค่อยมาเดิน หาอะไรรับประทานกัน ให้ดูบรรยากาศ เดินดูบรรยากาศ แถวแถววังเวียงกันก่อนครับ เดินหาที่พักไปด้วย วันนี้ก็คง ไม่ได้ออกเที่ยวไหนแล้วครับเดี๋ยว ไปตั้งโปรแกรม ว่าพรุ่งนี้จะไป เที่ยวที่ไหนดี เพราะวันนี้ก็คงหมดเวลา หาที่พักก่อนนะครับตรงนี้ มีโรงแรม เดี๋ยว จะไปลองเข้าซอยข้างหน้าดู ตรงนี้แก้วมีซอยทางเข้า นี่ ชาวต่างชาติฝรั่ง นักท่องเที่ยวเยอะชาวต่างชาติเยอะ ร้านเดียวจบเลย นี่ตรงนี้ก็เป็น กรุ๊ปทัวร์ ก็ตอนกลางวัน อากาศก็ ร้อนๆนิดนึง บ่ายๆแล้ว อันนี้ก็เป็นร้าน เช่ามอเตอร์ไซค์นะครับ หรือว่ารถจักร เดี๋ยว ถ้าไม่พรุ่งนี้ก็ วันถัดไปเดี๋ยวจะมาเช่า นะครับแล้วก็ขับ ไปรอบๆเมือง ไปสถานที่ต่างๆ ลงเขียวนะฮะ ที่รู้เพราะว่าเป็นเลข <laughs> แว่นตาหมวก น่าสนใจอยู่ อาหารให้ด้วย อันนี้น่าจะเป็นข้ามไปฝั่งนู้น เอายังไงดีไปทางไหนดี เดี๋ยวสงสัยต้องเปิด Google ดู ก่อนนะครับผม นี่สุดท้ายแล้วก็มาถึงที่ที่เรา ต้องการจะมาแล้วนะครับ สะพานข้ามไปฝั่งนู้นนะครับเมื่อกี้เดินหา โอ้ ไกลมาก โอเคตอนนี้เราเจอ แล้วนะครับ เราจะข้ามไป รถก็ข้ามได้นะครับ คนก็เดินข้ามได้นะครับ ฝั่งนู้นเขาไปไหนครับไปถ้ำเหรอครับ อ๋อฝั่งนู้นมีที่พักไหม มีเหมือนกันเหรอครับ อันนี้ผมเดินข้ามได้เลยใช่ปะ
จ่ายค่าสะพานที่
20 บาท ไอ
มันมีที่พักเยอะฝั่งนั้น
อ๋อ
สะพานสองเลี้ยวซ้าย ขวาก็ได้
20 บาทใช่ปะ ถ้าเป็นเงินอันนี้เท่าไหร่นะ
4,000 กีบ
4,000 กีบ 4,000 กีบอันนี้
หมื่น
10,000ครับก็ข้ามสะพานไปแล้วเลี้ยวซ้าย
สะพานสองเลี้ยวซ้าย
อ๋อไม่มีสะพานอีกสะพานหนึ่ง อ๋อครับผม ครับ ข้ามสะพาน ก็เสีย ค่าข้ามสะพาน ถ้าเป็นเงินไทยก็20 บาทแต่ถ้าเป็น เงินกีบก็4,000 กีบครับผม แล้วก็นี่ครับจะ เห็น ข้ามแม่น้ำซองเขาเรียกว่าน่าจะเป็นแม่น้ำซอง นี่ครับ โอ้สวยงาม ให้รถมา หลบรถก่อน น้ำไหลแรงไหลแรงมาก โอเคเดี๋ยวลองเดินหาที่พักแถวนี้ดู อันนี้ไม่ได้อยู่ ใน อุ้ยน้ำไหลแรงอ่ะดูดิ
สบายดีสบายดี
สบายดีจ้ามาจากไทยเพิ่งมาครั้งแรก
เออ
ไปบ่ถูก
โอ้ไป
<laughs> ยังหาที่พักไม่ได้บ่ได้จอง
โอ้ ที่หลายๆที่ไปโลดนี่หลายๆที่ที่เจ้าที่บ้านพักนี่หลายๆไปนี่ก็ได้
อ๋อ
อยู่เทื่อนี้ก็มีบำบัดแม่นบ่
อยู่ใส่ก็มีเบิดไปทางนี้ก็ได้ไปทางนี้ก็ได้
ออกไปได้บดมันบอก
ไปได้หมด ไปทางไหนก็มีบ้านพักเบิด
อ๋อ ครับ
ไปโลดโบอันนั้นดอกมีอยู่
อ๋อ
นี่เลยไปน้ำเจ้าของนี่ก็ได้นี่เจ้าของบ้านพัก
บายบาย เอาไงดีวะ จะเดิน จะเดินกลับ <laughs> จะเดินกลับดีไหม หรือจะไปต่อ ไปลองตามเข้าไปเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เปิดประสบการณ์ใหม่ ไม่ลองก็ไม่รู้ แต่น้ำไหลแรงมากครับ ดูวิวก่อน โอ้น้ำแรงครับ สูงด้วย ให้ดูวิวกัน มีแต่ป่าพ้นแม่น้ำแล้ว อันนี้น่าจะเลยเมืองออกมาแล้วเนี่ย ได้ที่พักแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพักคืนนี้ก่อนคืนหนึ่งนะครับ อันนี้อยู่ที่นะครับใจดีเจ้าของใจดีนะครับ อยู่ที่ ชื่อเฮือนอีหยัง
เมลิน บ้านพักเมลิน
บ้านพักเมลินนะครับผม อยู่ที่วังเวียงนะครับ เขียนชื่อ
สบายดีเบิ่งเพิ่นลูก ขี้ดื้อเด้อลูก
เลข34ครับ เดี๋ยวลงชื่อก่อนเคาน์ตี้เมือง
ไทยแลนด์
ไทย THAI อันนี้คืออย่าง
พาสปอร์ต number
passport number เดี๋ยวสักครู่นะครับผม เขียนพาสปอร์ตให้เพื่อนก่อน นี่ครับพี่น้องชาวสปป.ลาวเราใจดีนะครับ คือมีอะไรนี่ มาไม่ถูกสอบถามทางได้ตลอดนะครับ เพื่อนใจดีนะครับ ตรงนี้ ก็ถ้าใครมาก็ มาเที่ยวได้นะครับผม นี่ผมก็มาครั้งแรกในชีวิต
อืม
8 1 526 อันนี้วัน
วันที่มา แล้วก็วันเช็คเอาท์
เอา 6
แม่นแล้ว
8 1 9อันนี้ยัง
ห้อง2เบอร์2
ห้องเบอร์2
แล้วก็ลายเซ็น
ลายเซ็นนะ ลายเซ็น
เอก
จ้ะ
ภพ
เอกภพ
โอ้
ชื่อเพาะชื่อม่วนบ่
ชื่อเพราะเออชื่อ
ชื่อเพาะ นี่โอเคแล้วบอก
เจ้าเจ้าขอบใจ
โอเค ขอบใจจ้ะ ก็โอเค ได้ที่พักแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเอาสัมภาระ ไปเก็บที่ห้องก่อนนะครับ ก็เดินหามาหลายห้องแล้วก็ ยังไม่ค่อยถูกใจ ราคามันก็ประมาณ 500 อัพขึ้นนะครับเท่าที่ดูก็ ผมก็เลยมาเลือกตรงนี้ดีกว่าเนาะอันนี้ก็จะเป็น ที่พักแบบนี้ฮะ อย่างนี้เลย ธรรมชาตินะครับแล้วก็มีเป็น บ้านหลังเดียวๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชม ห้องนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวระวังนิดนึงวันนี้ฝนมันตก อาจจะลื่นมันมีขี้ตะไคร่ ขี้ตะไคร่ขี้ตะไคร่ <laughs> หลังนี้นะฮะ โอเค เราได้กุญแจมาแล้ว ก็ เดี๋ยวเรามาดูที่พักกันอันนี้ เมื่อกี้เช็คอินไป ราคาอยู่ที่300 บาทไทยนะครับ ห้องเบอร์2นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องกันนะครับ ดูห้องน้ำ ห้องน้ำก็สะอาดดีนะครับ มี ฝักบัวแต่ <laughs> ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับก็ ทำใจหน่อยครับผมมาวันแรกนะครับแล้วก็วันนี้ก็คงยังไม่ได้เที่ยวไหน นะครับ เดี๋ยวยามค่ำคืน เดี๋ยวผมจะออกไปดูบรรยากาศภายนอกนะครับเดี๋ยวตรงนี้ขอ เอาสัมภาระ เก็บไว้ก่อน นะครับตรงนี้ก็โอเค ปลั๊กไฟก็จะ อันนี้หน่อยๆก็เป็นพัดลม มีมุ้ง ก็มีที่นอน ก็โอเคดี สำหรับราคา300 บาทเนาะ เดี๋ยวจัดของก่อนแล้ว ค่อยเจอกันต่อไปครับผม นี่เป็นบรรยากาศภายนอกตรงนี้เป็น แม่น้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพักกันสักแป๊บหนึ่ง มันก็จะมืดๆหน่อยเนาะ แล้วก็ เปิดหน้าต่างเอา เชิบ